สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปเกี่ยวกับแนวทางหวยหวยไส้ง่อนนะคะ ประจำวันเสาร์ที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนาะ วันนี้ตรงกับวันเด็กด้วย ตัวเด่นของเราก็มี หก กับ เก้า นะคะ ก็มี หก หนึ่ง หก สอง หก สาม หก สี่ หก ห้า หก แปด หก เก้า เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สาม เก้า ห้า เก้า หก เก้า แปด เก้า เก้า ถ้าเพื่อนๆไม่ชอบ แนวทางที่เราวางไว้ให้ก็สามารถรูดได้นะคะ รูดบนรูดล่างเลย ตัวรองตัวกันก็มี ห้า กับ แปด นะคะ ห้า ศูนย์ ห้า สอง ห้า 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 หก แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด ห้า แปด เก้า เมื่อคืนนี้ของเราเข้าตัวกลับหมดเลยทั้งบนข้างล่างเนาะ สี่ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่กดติดตามช่องของเรานะคะ น้ำเพชรพารวยกับวุ้นเส้นพารวยนะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆโชคดีทุกคน เฮงเฮงรวยรวยปังปัง อย่าลืมกดติดตามช่องของเราด้วยนะ เราจะได้ทำคลิปออกมาให้เพื่อนๆ โชคดีทุกคน สำหรับคลิปนี้ ก็ขอจบลงแต่เพียงแค่นี้เนาะ พรุ่งนี้ค่อยเจอกันใหม่ โชคดีทุกคน รวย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  ขอบคุณทุกคนนะคะ ปังปังปัง สวัสดีค่ะ